แต่ไอ้นี่มีไม่มีไม่กี่แท่งนะทุกคน มีกี่แท่งอะห่อหนึ่งสองสี่หกเจ็ดหรือเปล่าเจ็ด ของเจ๊อิงจะเยอะกว่าแม่ไหม อันนี้มี
สิบเจ็ดแท่ง
อันนี้มีเจ็ดแท่งอัลมอนด์มีเจ็ดแท่ง อันนั้นมีสิบกว่าแท่ง โอ้แตกต่างกันมาก
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหรอ ห่างกันสิบแท่งเลยนะทุกคน รสชาติธรรมดากับรสอัลมอนด์ อัลมอนด์เขาคงแพงกว่า นี่ค่ะ ก้าน ก้านเท่ากันนะทุกคน ขนาดก้านเท่ากันนะคะดู
ยี่สิบเจ็ดแท่งรวม
นี่ค่ะ ขนาด สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคน
สวัสดีค่ะ
เราก็จะมารีวิวป๊อกกี้กันต่อนะคะ เหลืออีกสองกล่องสุดท้ายนี่ค่ะน้องอิง แกะเลย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นช็อกโกอัลมอนด์นะคะทุกคน ช็อกโกอัลมอนด์เคลือบอัลมอนด์จืดๆๆเป็นกล่องสีน้ำเงินอุ้ย ซองเขาดูฮารุฮาราจังเลย
ฮันวัน
ซองนี้จะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ก็เป็นซองลักษณะแบบนี้นะทุกคน แล้วดูปกติเขาจะเป็นซองแบบนี้นะ เห็นไหมทุกคนดูสิ นี่ค่ะ Pocky อัลมอนด์ตัวนี้ฮารุฮารามากเลยค่ะ
ฮันวันอะ
เรามาชิมกันเลยค่ะทุกคน
เอ๊ะ
อ้อพัน นั่นนี่
หนู
<laughs> เปิดผิดทางเหรอ
ไม่ได้ทางหนูไปทางนี้
เอาไม่เป็นไร แบบไหนก็ได้ แต่ไอ้นี่มีไม่มีไม่กี่แท่งนะทุกคน มีกี่แท่งอะห่อหนึ่งสองสี่หกเจ็ดหรือเปล่าเจ็ด
สองสี่
ของเจ๊อิงจะเยอะกว่าแม่ไหม อันนี้มี
สิบเจ็ดแท่ง
อันนี้มีเจ็ดแท่งอัลมอนด์มีเจ็ดแท่ง อันนั้นมีสิบกว่าแท่ง โอ้แตกต่างกันมาก
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหรอ ห่างกันสิบแท่งเลยนะทุกคน รสชาติธรรมดากับรสอัลมอนด์ อัลมอนด์เขาคงแพงกว่า นี่ค่ะ ก้าน ก้านเท่ากันนะทุกคน ขนาดก้านเท่ากันนะคะดู
ยี่สิบเจ็ดแท่งรวม
นี่ค่ะ ขนาดก้านเท่ากัน
จ้า
อันนึงเคลือบช็อกโกแลต อันนึงเคลือบอัลมอนด์นะคะทุกคน เรามาชิมกันเลย เคลือบช็อกโกแลตเนี่ยจะได้เยอะกว่าทุกคน คุ้มกว่า อัลมอนด์เป็นไง แต่ยอมรับว่ามันละลายเร็วนะทุกคน จับนิดหน่อยมันก็ละลายแล้ว เราต้องเอามันไปแช่เย็น
แต่อินสักนิดหน่อยหน่อย
อืม อืม มันก็อร่อย อัลมอนด์น่ะ แต่ แม่ชอบสตรอเบอรี่มากกว่า
ชอบมัทฉะมากกว่า
<laughs> มัทฉะเหรอ อืม อืม อร่อยนะ อัลมอนด์ก็ถือว่าเกรดดีมากเลยทุกคน ทุกคนลองไปซื้อมาชิมกันนะ รีวิวกันด้วยนะทุกคน แล้วทุกคนดู ของเราจะเต็มโหลแล้วค่ะ <laughs> นี่คือป๊อกกี้ที่เรารีวิวไปทั้งหมดนะคะทุกคน
ยังไม่เต็มหรอกแม่
นี่ค่ะ หลากหลายสีค่ะ นี่
อืม รับที่สองไปเลย
นี่ค่ะ
นี่รับที่สองไป
คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกด
ไลค์
กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะด้วยนะคะทุกคน
subscribe
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย